เช้าเย็นกลางวันดึกดื่นจะลงมาแค่ไหนเขาก็อยู่ที่โต๊ะทำงาน
เหมือนเดิม
พอมันสติแตกเราต้องการคนที่จะคุยด้วยต้องการคนที่เข้าใจเรารับฟังเราหนูก็เลยต้องซื้อบริการผู้ชาย
อืมค่ะ
Club Friday.
รักลับลับ
ค่ะตัวหนูเองนะคะมีสามีอยู่ด้วยกันแต่ละคนก็ต่างทำงานเราไม่มีลูกด้วยกันตัวของหนูเนี่ยจะมีเวลาในการคิดงานทำงานได้เต็มที่ส่วนตัวเขาก็มีธุรกิจของเขาเองความรักอะมันเริ่มจากความสงสารเพราะหนูอะมองเขาด้วยความดีเพราะเขาดีกับเรามาก
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเห็นเราปิ๊งแล้วว่าใช่สเปคแล้วเกิดความรักเลยมันไม่ใช่เราก็เลยอยู่คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบฉันสามีภรรยากันตามปกติมีความสุขมีเซ็กกันตามปกติเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าตอนแรกเนี่ยเราทำของเราคนเดียวทุกอย่างดีไซน์ขาย
ค่ะ
marketing ทุกอย่างเราทำคนเดียวคราวนี้มาเปิดหน้าร้านเราก็เลยต้องการพนักงานเขาก็เลยอาสาให้น้องสาวเขาอะเข้ามาเป็นพนักงานช่วยเราขายของ
อ๋อ
อืม
เหตุมันเกิดจากตรงนี้พอน้องสาวเข้ามาทำธุรกิจด้วยผ่านไปประมาณ 5-6 ปีเราไม่เคยรู้เลยว่ายักยอกเงินเราพอคุยไปสามีก็จะเป็นกลางสามีก็บอกไม่หรอกไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้คือก็ไม่อย่างเดียวน้องสาวเขาเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้พอเป็นเรื่องของสามีปุ๊บสามีเนี่ยจะเป็นคนที่ทำแต่งานอย่างเดียวคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีความสุขไปเที่ยวกันบ้างไปนู่นนี่นั่นบ้างแต่พักหลังๆไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแล้วเขาก็ไม่เคยมีอะไรกับเรา8
ค่ะ อืม
ปี
8 ปี
ไม่เคยมีอะไรกันเลยใช่ค่ะคือเรื่องบางเรื่องอะเราคุยกับเขาไม่ได้เลยคุยกันแล้วทะเลาะกันทุกทีเราจึงต้องการเพื่อนเราต้องการคนที่จะคุยด้วยต้องการคนที่เข้าใจเรารับฟังเราหนูก็เลยต้องซื้อบริการผู้ชาย
อืม
มาอยู่ด้วยมันก็ทำให้เรารู้สึกได้คุยได้ผ่อนคลายเพราะบางคนก็เอาใจมากกว่าตอนที่หนูอยู่กับสามี
ตอนนี้คุณหนูผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นมาได้ไง หรือว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในปัญหานั้น
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ในปัญหา
หมายถึงว่าสามีก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่
เป็นเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ แล้วคุณหนูก็ยังคงหาทางออกด้วยวิธีการแบบเดิมอยู่
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
เราเคยสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างไหมคะว่าสิ่งที่หนูพยายามทำอยู่ตอนนี้คืออะไรบ้าง
เราไม่เคยบอก
คืออย่างนี้คือพี่เข้าใจสังคมไทยอันหนึ่งที่ผู้หญิงเรามักจะได้รับการอนุญาตให้พูดจาเรื่องแบบนี้ได้น้อยกว่าแต่กำลังจะบอกว่าวันนี้สิ่งที่หนูทำถ้าหนูเป็นคนปกป้องตัวเองได้ในเรื่องของสุขอนามัยทั้งหลายทั้งปวงอะนะคะพี่ก็เคยเห็นผู้หญิงหลายๆคนที่รู้สึกว่าการไปซื้อบริการยังดีกว่าการไปนอกใจและมีผู้ชายซึ่งเป็นผู้ชายนอกบ้านแล้วเริ่มรักแล้วนอกใจสามีไปหรืออะไรก็ตามทีอะค่ะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เราต้องการคนช่วยกันแก้ปัญหาแต่ถ้าเกิดบังเอิญเขาก็ไม่ได้อยากจะแก้ปัญหานั้นและถ้าบังเอิญเขาไม่ได้อยากจะมีเรายืนข้างๆเขาอีกแล้วเราจะได้รู้ว่าเราควรจะตัดสินใจยังไงต่อไปเช่นหย่าไหมถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันดูห่างๆเหินๆเหมือนเป็นคนที่ไม่มีตัวตนเดินลอยไปลอยมาอยู่ในบ้านเราไม่ได้คุยเพื่อต้องการให้เขาเปลี่ยนอะไรแต่คุยเพื่อขอคำปรึกษาในการแก้ปัญหาชีวิตคู่อยู่ได้ก็อยู่ ถ้าอยู่ไม่ไหวแยกย้ายไหม จะได้ไม่ต้องอยู่กันแบบทนทุกข์ทรมานแบบนี้ต่อไป
บังเอิญมันเป็นปัญหาของสามีภรรยาเป็นปัญหาคู่เนาะเราแก้คนเดียวก็คงไม่ได้
อืม
เราก็คงเห็นแล้วล่ะค่ะว่าไอ้การออกไปซื้อบริการโน่นนี่นั่นในที่สุดแล้วมันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาอยู่ดี
พี่ว่าน้องรู้สึกผิดอยู่ด้วย
ถูกไหมคะเพราะว่าปัญหาที่เป็นต้นเหตุจริงๆก็ยังไม่ได้แก้หรอกเราแค่ทำให้มันเหมือนกับว่าจะแก้ชั่วครั้งชั่วคราวในส่วนเฉพาะของตัวเราเองแต่ถ้าในการแก้ปัญหาจริงๆแล้วปัญหาครอบครัวปัญหาคู่ปัญหาสามีภรรยาต้องแก้สองคน
ค่ะ
แต่จะแก้ด้วยวิธีไหนก็คือคุยกันคิดให้มันแบบตรงๆแหละง่ายๆถ้าสงสารก็ต้องสงสารมากพอที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นและอยู่กับเขาไปแบบนี้เราเองก็คงต้องหาความสุขใส่ตัวด้วยวิธีอื่นในขณะเดียวกันถ้าเกิดบอกว่าแบบไม่ไม่ฉันอยากมีความสุขแบบของฉันก็เลิกกันก็แค่นั้นเองจริงๆ
ค่ะ
Club Friday.
รักลับลับ